หอมหุยๆ กลิ่นอายน้ำปลาร้า ต้มปูนา เตะดังทวนทวน
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านครับ ต้อนรับพี่รับน้องเข้าสู่ YouTube ช่อง Konluk lamchee เช้าๆวันอังคารนี้ครับ คนลูกลำชีต้อนรับพี่รับน้องมาเข้าสู่บรรยากาศการกินข้าวเช้านะครับโฮมพี่โฮมน้องตุ้มพี่ตุ้มน้องมากินข้าวเช้าฮ่วมพานำกันเด้อครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้คนลูกลำชีได้เมนูพิเศษมาฝากพี่ต้อนน้องนะครับบ่ว่าจะเป็นในส่วนของพี่น้องของดีนะครับพี่น้องนะครับป่นปูถ้วยน้อยๆเอาเจาะจ้ำอ้อๆนี่นะครับพี่น้อง <laughs> นะครับแล้วก็มีในส่วนของดองอีปูต้มน้ำปลาร้าครับพี่น้องป้องปายแซ่บนัวหัวม่วนอย่าบอกไผเด้อครับพี่น้องแซ่บอีหลี ตบท้ายด้วยตำบักหุ่งเฮิมครับพี่น้องป้องปายนะครับในส่วนของผักนี่อุยุอายะนี่พี่น้องเอ้ยนะครับผักนี่บ่ว่าจะเป็นในส่วนของผักขั้นจองนะครับอยู่ตามสาผักอีเลิศเกิดอยู่ตามดินนะครับ ดอก บักไม้ครับดอกดินฟ้าเพกา ดอกหมากไม้ครับดอกดินฟ้าเพกาครับพี่น้องป้องปาย ผักหูเสือใบหูเสือครับ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับใบแค่ นะครับแล้วก็มีในส่วนของ ลูกโดดครับ พริกย่อยให้นะครับมาพี่น้องป้องปายบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง นะครับกินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องมีของหวานตบท้ายด้วยกล้วยน้ำว้าครับพี่น้องป้องปายมาครับพี่น้องบัดนี้อยู่ข้างบ้านคือเก่าแหละครับพี่น้องหัวข้างบ้าน ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวครับพี่น้อง เชิญพี่น้องป้องปายไปกินข้าวนำกันเด้อครับบัดนี้จวดครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ป่นปูครับพี่น้อง ป่นปูถ้วยน้อยๆอจอนี่จ้ำแซ่บๆเลยพี่น้องถ้วยน้อยๆมันครับพี่น้องโอ้มันครับ แซ่บครับพี่น้อง มีดนตรีอีสานบรรเลงครับเสียงฮาน <laughs> หงส์ป่าหงส์ทอง ประกาศ ดอกแคครับ เติมน้ำปลาจักหน่อยครับพี่น้องเฮ็ด บ่ได้จ้ำ ป่นก็จะไปทางอ่อนจักหน่อย คนลงขี้กิน <laughs> สีเข้มๆหน่อยจักหน่อย บอกแล้วได้กลับมาแล้วครับพี่น้องป้องไป ฝูงลาดตระเวน <laughs> กองลาดตระเวนมาแล้ว แม่นแล้วครับพี่น้อง พี่น้อง ดองปูครับดองปู จ้ำน้ำแตกน้ำแตกแล้ว เหลืองๆ น้ำปลาใส่ก่อนพี่น้อง ก็เป็นจืดๆเห็นไหม แต่หมอว่ากินเข้มหลายบ่ดีพะนะ จำเอาพี่น้องจำกลับเอา โอ้ ลูกอีสานต้องกินจังซี่แหละครับอีสานบ้านเฮา กินรสๆจัดกินอีสานบ้านเฮาต้องกินรสจัดๆนะครับพี่น้อง จำดองปูครับพี่น้องโอ้โห มัน มือขวดเลยครับ สมุนไพรไทยนะครับพี่น้องความไปใบหูเสือ ตำหุ่งเฮิม ปูหน้ามันเลยครับพี่น้อง เบิ้ลปูทะเลครับ ปูนา โอ้ ตุยเลย แซ่บพี่น้องเอ้ย หมากไม้ อันนี้ดอกมันเด้อพี่น้องเด้อ ดอกเพกา ดอกหมากไม้ ดอกลิ้นฟ้าเพกา กินสดๆ บ่ต้องลวก ผักคันจอง ผักคันจ่อง เก็บมาจากสาใหม่ๆ ครับ พี่น้องเอ้ย อีปูต้มครับพี่น้อง ต้มดอกอีปู มัน คนลูกลำชีแกะดองอีปู ใบเขา มันเลย ดองอีปูเหลืองๆ พี่น้อง ดองอีปูเหลืองๆ ครับ โอ้ย เป็นไงพี่น้อง ดองอีปูเหลืองเหือๆ เลย ใบเขา สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวไปจัดการให้น้อง
สุดยอดบรรยากาศอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แซ่บ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องกินของกันครับ หมากไม้ดินฟ้าเพกาอ่อน คุยป่นปู พี่น้อง มีแต่ดอกมันๆโดด ที่เด็ดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย จ้ำดองอีปู มันคักมันแน่ หน้าแดงแห่งมันคักเด้อครับพี่น้องป้องไป ตอนต้มใส่ตะไคร้ หัวกระเทียมหัวหอม ข่าอ่อนมันจะบ่คาวครับ จะบ่มีกลิ่นบ่แม่นบ่คาวมันจะบ่มีกลิ่นโคลนตมนะครับพี่น้อง จ้ำน้ำดองอีปัว ใบหูเสือครับ โอ้เมื่อว่าพี่น้องเอ้ย แค้นเติมด้วยน้ำ บ่มีน้ำต้มครับต้องใส่น้ำเปร่าแทน น้ำเปล่า โอ้ตำหุ่งเฮือพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ที่เผ็ดนี่ เผ็ดมากไหมเผ็ดมากเลียนฟ้าได้พี่น้องเอ้ย เพิ่มความเผ็ด คือเสียขึ้นด้วยเนี่ย ป่นปูพี่น้องเอ้ย ดอกเพกา จ้ำดองปูอีกจะค่ำกันพี่น้อง โอ้เผ็ดหลาย โอ้ มันย่อยปวกๆเลย ว่าพี่น้อง จ้ำดองปูอีกครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยอยู่ดองปูใส่คำข้าวเหนียวสิพี่น้อง แซ่บจะไหนอุ้ย เหลืองหุยมันปู พี่น้องมึงดูครับ มันปู โอ้เอาล่ะครับพี่น้อง คำสุดท้าย คุยป่นนี่ปู ตบตูดด้วยกล้วยน้ำว้าพี่น้องเอ้ย กล้วยงาม ของหวาน เพื่อสุขภาพ โอ้ เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง เผ็ดลิ้นฟ้าเพกา เทิงบักพริกหน่วยกระพอง อ้าย โอ้ย โอ้ เด็ดเด็ดพี่น้องเอ้ย กองลาดตระเวนมาพอดีพี่น้อง โอ้ เผ็ด กองลาดตระเวนถืกกินต้มดองปูนาครับ มาพอดี เอาครับพี่น้องป้องปาย สำหรับคลิปบรรยากาศการกินข้าวเช้าประจำวันอังคารนี้ คนลำชีก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง นะครับ ก่อนจากกันก็เช่นเคยเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้อง ขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้อง ซอยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อรับทราบคลิปใหม่ๆจากทางช่องคนลูกลำชีว่ามีหยังแน่สิมาฝากพี่ตอนน้องแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะนะครับ สำหรับมื้อนี้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน มีเงินมีทองใช้กันหลายๆเด้อครับพี่น้อง กลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ